ไปดูอีกหนึ่งรายชื่อที่อยู่ในโผมาตลอดนะครับนั่นคือพรรคชาติไทยพัฒนา
ค่ะ อืม
คุณท็อปวราวุธศิลปอาชาก่อนหน้านี้คุณท็อปบอกว่าอยากจะได้กระทรวงเดิมนั่งกระทรวงทรัพย์เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ชื่อไปหลายกระทรวงอะฮะ
ค่ะ
โดย
เริ่มต้นก่อนอ่ะ
เริ่มต้นก็กระทรวงทรัพย์นี่ไงเจ้าตัวอยากไปถูกไหม
อ่า ใช่ค่ะ
สุดท้ายบอกไปพาณิชย์
อ่า
ตอนนี้มาพม
ค่ะ
คุณท็อปบอกไงวะก็พอนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าจะพอไหนเนี่ยนะฮะ
คืออักษรย่อใช่ไหมคะ
ถูกต้องคือพอตอนนี้มีไม่พอพาณิชย์ก็พอกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพมไง
เออ เออ อ๋อแต่ว่าชื่อที่ออกมาแต่ละครั้งล่าสุดเนี่ยสองโผเนี่ยก็ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพอที่คุณวราวุธว่าเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ ฮะแต่ทีนี้
อืม
ให้สัมภาษณ์นะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ฟันธงลงไปนะว่าตกลงจะนั่งพอไหนกันบ้าง
อืม <laughs>
คุณท็อปบอกว่าไงบอกว่าก็พอนี่แหละแต่จะพอไหนเนี่ยให้มีความชัดเจนก็ต้องรอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งลงมาครับ
ค่ะ เออ
วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับคุณท็อปวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เข้าประชุมตามปกตินะแล้วก็อีกหนึ่งฐานะคือฐานะของหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาบอกแบบนี้ครับว่าการจัดคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไม่ได้มีปัญหาคงไม่ไปฝากงานถึงรัฐมนตรีคนใหม่เพราะว่าแต่ละคนก็มีแนวทางในการทำงานของตนเองไม่ขอไปก้าวก่ายส่วนความชัดเจนว่าสุดท้ายเนี่ยจะนั่งในตำแหน่งไหนขอให้รอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งครับ
รัฐมนตรีสรุปนั่งพาณิชย์หรือพมครับ
มันพอละแต่ไม่รู้พออะไร นะฮะมันจะพอนอพอมอหรือว่า พอก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือจะพองอหรือจะพออะไรแต่ก็คงต้องเดี๋ยวรอมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับก็คงดูอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้พอแน่ๆแล้วไหมครับ
ก็มันมีอยู่แค่10 คนก็ต้องพอนะครับคนเดียวนะครับ
กระทรวงพอพาน
มันมีกี่พอนะ มันก็คงจะอยู่แถวพอพานเนี่ยแหละครับไม่ไปตัวอักษรอื่นนะครับ
หนักใจไหมฮะว่างานแรกเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุอะฮะว่าจะลดอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อทุกอย่างผมเชื่อว่ามีกฎเกณฑ์แล้วก็ดูความเหมาะสมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คงยังตอบอะไรมากไม่ได้ต้องดูความชัดเจนว่าท้ายที่สุดแล้วมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลงมาเช่นใดนะครับแล้วก็ถึงค่อยมานั่งคิดถึงว่างานเราจะเริ่มมีการดำเนินการกันอย่างไรในส่วนที่เราได้รับมอบหมายให้ดูแลนะครับตอนนี้คงยังตอบไม่ได้นะครับ
อ่ะวันนี้คุณท็อปเล่นมุกนะ
นี่ไง ไม่แต่ว่านักข่าวก็ต้อนได้ถูกนะว่า
ค่ะ อ่า
เอ๊ะไม่ตอบว่าพอไหนแต่บอกเลยเบี้ยผู้สูงอายุกระทรวงไหนรับผิดชอบอ่ะ
อืม อ่ากระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยแหละค่ะพม
ก็พม. ถูกไหมล่ะเห็นไหมต้อนเลยว่าเอาเบี้ยผู้สูงอายุที่ยังคงเป็นปัญหากันอยู่ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่กับเกณฑ์ที่มีการกำหนดขึ้นใหม่ถามไปเลย
อ่า อืม
ว่าเนี่ยเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยจะเอายังไง
ค่ะ อ่า
ก็เหมือนจะเกือบจะตอบเหมือนกันนะ
ค่ะเกือบจะหลุด
ถูกไหมฮะ
อย่างท่านบอกว่าพอนอก็มีพอมอก็มีเอ๊ะหรือว่าจะเป็นพอก่อนดี
แต่ในนั้นนักข่าวก็มั่นใจว่าพอมแน่เลยถามเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุไป ยังกักไปอยู่นิดนึงเกือบละฮะ
ไปดูอีกคนนึงกันบ้างดีกว่าค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวันนี้บอกว่างดให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะจากนั้นเนี่ยก็เห็นนายอนุทินค่ะเขาถือเป็นลักษณะซองคุณผู้ชมสังเกตนะ
นับไหมกี่ซองมีคนนับให้แล้วนะในสื่อโซเชียลเนี่ย
เหรอคะ แต่
ซองเนี่ยทั้งที่ถือในมือคุณอนุทินเนี่ย8ซอง
8 ซอง 8 ซองนี่คืออะไรอะคะ
8ซองเขาบอกว่าน่าจะเป็นประวัติเพราะว่าคนที่จะเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต้องกรอกประวัติไงให้มีการตรวจสอบประวัติโดยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
อ๋อ ค่ะ อย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ซองสีน้ำตาลเนี่ยนะคะยกให้กับสื่อมวลชนได้ดูด้วยนะ
เนี่ยแหละฮะ มีสื่อบางสื่อเขาไปโพสต์ภาพตอนยกชูเลยนะแล้วก็นับเลยว่ามีกี่ซองเนี่ยฮะดูในมือคุณอนุทินเนี่ยเขาบอก 8ซองก็4ว่าการ4ช่วยว่าการไง
ค่ะค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ทีนี้นักข่าวถามต่อว่ามีการส่งรายชื่อรัฐมนตรีในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยังไม่ครบใช่หรือไม่ก็ถามเรื่องนี้นะคุณอนุทินตอบว่ายังเพิ่งได้มาเมื่อวานแล้วก็โชว์เนี่ยแหละซองเอกสารให้สื่อดูอีกครั้งค่ะเอาไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ
นะฮะ
ยังยื่นไม่ครบเหรอคะรัฐมนตรีเมื่อวาน
ยังเพิ่งได้เมื่อวาน
อ๋อเพิ่งได้เมื่อวานโอเคค่ะ
ว่าตอนที่นักข่าวนับเนี่ยอาจจะโพสต์ภาพเอาไปก่อนแล้วก็นับใช่ไหมคะว่ามีกี่ซองกันแน่
เห็นไหม ฮะ ถูก ใช่ ดูตามสื่อตามโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่า digital footprint ไง
อ๋อ
บอกว่ามีอะไรที่โผล่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นหลักฐานหมดเลยทุกอย่างนะปฏิเสธก็ลำบากนะเคยพูดอะไรยังไงในสมัยอดีตเนี่ยโอ้โหขุดมาหมดนะเรียกว่าจะถืออะไรต่างๆเนี่ยมันชัดมากไง
ค่ะค่ะ โอ้ย ค่ะ ค่ะ ไปดูอีกท่านหนึ่งค่ะนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็แสดงความยินดีกับว่าที่รัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลใหม่คือส่วนตัวเนี่ยมองว่าประชาชนได้ฝากความหวังกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้เนื่องจากสามารถต่อยอดจากสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยทำเอาไว้เมื่อ9 ปีแล้วก็เชื่อว่าประเทศชาติจะอยู่ในสถานการณ์ที่จะเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
ก็ฝากความหวังไว้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมบอกว่าเวลานี้มันเป็นช่วงที่หลายสิ่งหลายอย่างที่ตลอดระยะเวลา 8-9 ปีที่พลเอกประยุทธ์ได้ทำมาเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้มันสามารถต่อยอดไปอย่างยั่งยืนได้นะครับ เพราะฉะนั้นครม.มาใหม่ก็แต่ละท่านก็มีความรู้ความสามารถนะครับ ท่านทำงานได้อยู่แล้วนะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีหนังสือด่วนที่สุดเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนื่องจากว่าที่รัฐมนตรีรายหนึ่งซึ่งข้าราชการที่ถูกปลดออกนะครับแต่ภายหลังมีคำสั่งยกเลิกการปลดออกจากราชการอาจทำให้มีคุณสมบัติขัดกับรัฐธรรมนูญผู้สื่อข่าวกลับเลยไปสอบถามกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีถึงเรื่องนี้ซึ่งคุณวิษณุก็บอกนะครับว่า อยู่ที่ว่าให้ออกเพราะอะไร ถ้าเป็นการปลดออกเพราะการทุจริต อันนี้ก็จะเป็นปัญหา แต่ถ้าออกเพราะเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกัน เช่นขาดงานเกิน 15 วัน อันนี้ไม่น่ามีปัญหา อย่างไรก็ตาม เป็นดุลพินิจของหัวหน้าพรรคที่เสนอชื่อบุคคลดังกล่าวครับ
มันอยู่ที่ว่าให้ออกเพราะอะไร
ถ้าเป็นคดีอาญาล่ะคะ
คือออกเพราะทุจริตอันนั้นที่จะมีปัญหา อย่างอื่นไม่เป็นไร
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้ขั้นตอน
บางทีออกในเรื่องที่ไม่เกี่ยวขัดงาน15 วันอย่างเงี้ย
ก็เป็นดุลพินิจของทางสำนักเลขาที่จะ
ไม่ใช่สมบูรณ์ดุลพินิจของ หัวหน้าพรรคที่เสนอชื่อว่าจะเอาไหม แต่เราก็จะรายงานติดประวัติขึ้นไปทั้งหมดนะ
ไปถึงตรงนี้เรายังคือถ้า
ตอนกราบบังคมทูลต้องรายงานไปทั้งหมด